บันทึกย้อนเวลาในวันนี้เราจะพาทุกท่านไปชมคดีประวัติศาสตร์ ซึ่งเป็นคดีฆ่าข่มขืนคดีแรกของประเทศไทย นั่นคือคดีของเตือนใจพวงนาค คดีนี้เกิดขึ้นเมื่อ 40 ปี ซึ่งเป็น 40 ปีแห่งความหลังที่สะเทือนใจคนไทยทั้งประเทศ และคดีนี้เองได้ถูกนำมาถ่ายทอด เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยเป็นภาพยนตร์ชื่อเตือนใจคดีที่ไม่มีวันลืม นำแสดงโดยสุพรรษาเนื่องพิลม อรัญญานามวงศ์ มลดียมาภัย ฉายครั้งแรกเมื่อวันที่ 13 ตุลาคม พ.ศ. 2522 เรามาติดตามเรื่องราวของคดีเตือนใจในบันทึกย้อนเวลา EP ที่ 1หากย้อนเวลากลับไปเมื่อประมาณ 40 ปีที่แล้ว ต้องบอกว่าคงไม่มีใครที่จะไม่รู้จักคดีสะเทือนขวัญของนางสาวเตือนใจพวงนาคที่ถูกจิ๊กโก๋กลุ่มหนึ่งฉุดไปข่มขืนแล้วฆ่าชิงทรัพย์อย่างทารุณ โดยคนร้ายได้ทิ้งร่องรอยเป็นรอยกัดไว้ที่ร่างกายของเธอก่อให้เกิดความหวาดกลัวกับบรรดาหญิงสาวในยุคนั้นเป็นอย่างมาก เตือนใจเป็นเด็กสาววิทยาลัยครูสวนสุนันทาหรือมหาวิทยาลัยราชภัฏสุนันทาในปัจจุบันนั่นเอง พ่อและแม่ของเตือนใจเปิดร้านขายของอยู่ในซอยสุขุมวิท 101 หรือซอยวัดธรรมมงคล ซึ่งเป็นซอยที่ลึกและเปลี่ยวมากในเวลานั้น วันหนึ่งขณะที่เตือนใจนั่งรถเมล์กลับบ้าน เตือนใจได้เหยียบเท้านักเรียนนายร้อยคนหนึ่งเข้าโดยบังเอิญทำให้ได้รู้จักและสนิทสนมกันนับตั้งแต่นั้นนายร้อยคนนั้นหน้าตาดีมีชื่อว่า วีระสุบรรณลักษณ์ เตือนใจมีเพื่อนสนิทอยู่หลายคน ทั้งหมดสนิทสนมกันมากไปไหนมาไหนด้วยกันตลอด เนื่องจากบ้านของพวกเธอเนี่ยอยู่ในซอยเดียวกัน หลังจากที่เตือนใจได้รู้จักกับวีระเดช ทั้งคู่ก็ติดต่อพูดคุยกันเรื่อยมา ซึ่งในเวลาต่อมาเตือนใจก็แนะนำวีระเดชเนี่ยให้รู้จักเพื่อนสนิททั้ง4คน และเมื่อวีระเดชได้เจอเพื่อนๆทั้ง4คนของเตือนใจ ก็นำไปเล่าให้เพื่อนที่โรงเรียนนายร้อยด้วยกันฟังว่าเพื่อนๆของเตือนใจทั้ง4เนี่ยสวยมาก ทำให้เพื่อนๆของวีระเดชทั้ง4คนอยากทำความรู้จักเพื่อนๆของเตือนใจ ซึ่งทั้งหมดจึงตกลงนัดกันและพากันไปเที่ยวพัทยา การไปเที่ยวในครั้งนั้นทำให้ทุกคนมีความสนิทสนมกันมากขึ้น ขากลับจากพัทยากลุ่มนักเรียนนายร้อยได้ไปส่งเตือนใจและเพื่อนๆจนถึงบ้านทุกคน แต่ระหว่างทางที่ไปส่งนั้น กลุ่มนักเรียนนายร้อยเนี่ย ก็ได้มีเรื่องกับกลุ่มจิ๊กโก๋ภายในซอยจนเกือบมีเรื่องชกต่อยกัน แต่ก็ไม่ได้มีเรื่องบานปลายเพราะกลุ่มสาวๆได้ช่วยกันห้ามไว้ก่อน วันหนึ่งทางโรงเรียนนายร้อยตำรวจได้จัดงานแข่งขันกีฬาประจำปีขึ้น เตือนใจและเพื่อนๆทั้งสี่เนี่ยได้เดินทางไปร่วมงานด้วย แต่ในวันนั้นบังเอิญแม่ของวีระเดชเนี่ยเกิดป่วยกระทันหัน วีระเดชจึงไม่ได้ไปร่วมงานกีฬาที่โรงเรียนนายร้อยมีแค่เตือนใจเท่านั้นเองต้องอยู่คนเดียว เตือนใจไม่อยากรบกวนเพื่อนๆจึงขอตัวกลับบ้านก่อน เนื่องจากไม่ได้บอกที่บ้านว่าจะมา และแล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นครับ ขณะที่เตือนใจกำลังจะกลับบ้านซึ่งในขณะนั้นเป็นเวลาค่ำ ผู้คนบางตาจนแทบจะไม่มีใครเดินผ่านเลยในซอยในเวลานั้น รถลาในเวลานั้นก็ไม่มีเข้าออกซอยบวกกับซอยที่พักอาศัยเนี่ยเป็นซอยที่เปี่ยวสนิทและไม่มีไฟฟ้าเตือนใจเดินเข้าซอยเพียงลำพังด้วยความเคยชิน แต่และแล้วก็ถูกกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยฉุดและลุมข่มขืนด้วยความทารุณ ตรงจุดเกิดเหตุมีร่องรอยของการต่อสู้อย่างสุดชีวิตแต่ผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างเตือนใจคงยากที่จะสู้แรงเดนสังคมทั้งสี่ได้ ท้ายที่สุดเตือนใจถูกข่มขืนฆ่าและชิงทรัพย์ โดยพ่อแม่ของเตือนใจเป็นผู้พบศพลูกสาวอยู่ข้างทางในคืนที่เกิดเหตุ เนื่องจากพ่อแม่ของเตือนใจเห็นลูกสาวกลับบ้านผิดเวลาจึงออกมาตามหาสภาพศพของเตือนใจในขณะนั้นเนี่ยสร้างความอเนจอนาจใจแก่ผู้พบเห็นเนี่ยเป็นอย่างมากครับ สายสืบพิเศษที่เป็นคนดูแลคดีนี้เนี่ยถึงกับเรียกว่าเบือนหน้าหนีเมื่อเห็นสภาพศพของเตือนใจที่คอมีร่องรอยของการโดนกัด โดยคนที่กัดนั้นเนี่ยฟันหน้าหักหนึ่งซี่จากรอยแหว่งของรอยฟันบนผิวหนังของเหยื่อ และที่ซอกเล็บของเตือนใจมีหนังของคนร้ายติดอยู่เป็นจำนวนมาก คนที่ดูแลคดีในเวลานั้นเนี่ยก็พุ่งเป้าไปที่คนร้ายที่มีฟันหน้าหักหนึ่งซี่ครับแล้วก็มีรอยข่วนบนร่างกายจึงเร่งให้ตำรวจเนี่ยหาคนร้ายในทันที ในระหว่างที่มีการสืบคดีก็ได้เนี่ย พบผู้ต้องสงสัยเนี่ยหลายคน ทั้งนักร้องในร้านอาหารที่มีรอยข่วนแล้วก็มีฟันหน้าหักแต่เมื่อมาถึงโรงพักเนี่ยก็ต้องสั่งให้ปล่อยตัวครับเพราะว่ารอยฟันเนี่ยไม่ตรงกับรอยตัวบนศพ หลังจากลงพื้นที่ไปสืบคดีนี้ ทางตำรวจเองต้องการจับผู้ร้ายมาดำเนินคดีให้เร็วที่สุดเพราะนี่คดีดังที่ทุกคนเองจับตามองอย่างที่บอกในตอนต้นว่าคดีนี้เนี่ยเป็นคดีข่มขืนฆ่าคดีแรกในประเทศไทย หลังจากที่จับวัยรุ่นกลางซอยมาเค้นอย่างหนัก จนกลุ่มวัยรุ่นยอมรับว่ามีจิ๊กโก๋กลางซอยที่ฟันหน้าหักคนหนึ่ง ชื่อว่าไอ้หลอ จะหาตัวได้ตามลานโบว์ลิ่งและก็โต๊ะบิลเลียดซึ่งเป็นสถานที่ที่ไอ้หลอเนี่ยชอบไปเป็นประจำอยู่ในซอย เมื่อรู้ตัวผู้ต้องสงสัยตำรวจพิเศษเนี่ยก็ได้ออกตามหาโดยทันทีไปตามลานโบว์ลิ่งแล้วก็โต๊ะบิลเลียด ได้บอกเล่าเรื่องราวไว้แต่ก็ไม่พบตัว เมื่อผ่านไปหลายวันเนี่ยทางตำรวจก็ย้อนกลับไปที่โต๊ะบิลเลียดอีกครั้ง ครั้งนี้เจอตัวไอ้หล่อแล้วก็พวก ปรากฏว่าไอ้หล่อและพวกไหวตัวทันจึงรีบหนีออกไปในขณะที่หนีออกไปไอ้หล่อและพวกเนี่ยได้จี้รถแท็กซี่คันหนึ่งไปด้วย ตำรวจพิเศษได้ออกตามตัวอย่างกระชั้นชิดแล้วก็วิทยุแจ้งให้ตำรวจทุกคันในพื้นที่เนี่ยปิดกั้นรถแท็กซี่ดังกล่าวจนสุดท้ายเนี่ยไอ้หล่อและพวกก็ไปไม่รอดครับได้ถูกจับคารถแท็กซี่ที่จี้มา หลังจากที่ถูกจับกุมไอ้หล่อให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาจนกระทั่งผู้ดูแลคดีในเวลานั้นเนี่ยทนไม่ไหว ได้จับมาที่ห้องเก็บศพแล้วก็เปิดศพออกมาให้ไอ้หล่อดู เมื่อไอ้หล่อได้เห็นสภาพศพเนี่ยเรียกว่าทนไม่ไหวกับการกดดันของตำรวจจึงได้ทำการรับสารภาพ เมื่อมาถึงโรงพักก็ได้ให้การปฏิเสธอีกครั้ง ทั้งที่คราวนี้มีหลักฐานมัดตัวอย่างเต็มที่ทั้งรอยนิ้วมือบนตัว ตั๋วจำนำที่เป็นสมบัติของเตือนใจ และรอยนิ้วมือบนข้าวของเครื่องใช้ของเตือนใจที่เก็บได้ในที่เกิดเหตุ ตำรวจที่ดูแลคดีในเวลานั้นเนี่ยก็ทนกับความยั่วยวนกวนประสาท ของผู้ต้องหาไม่ไหวจึงทำการซ้อมไอ้หลอแล้วบอกเพื่อนๆว่า มันสารภาพหมดแล้ว ไอ้หลอจึงยอมรับสารภาพในที่สุด ต้องบอกว่าในคดีนี้เองนะครับ เรื่องราวเนี่ยก็ได้ถูกถ่ายทอดแล้วก็ได้ถูกสอบสวนกันเนี่ย โดยสำนวนทั้งหมดเนี่ยรวบรวมกว่า400หน้าใช้เวลาในการสอบสวนและสืบคดีนานกว่า3เดือนซึ่งมีพยานบุคคลและผู้ต้องหาทั้งหมดเนี่ยที่ถูกสอบปากคำมากกว่า70คน และคดีนี้เองก็ได้ปิดคดีลง ซึ่งเป็นคดีข่มขืนคดีแรกได้สำเร็จ เชื่อว่าไม่ว่าจะเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนหรือว่ากี่ยุคสมัยนะครับ แต่เรื่องราว ของคดีความรุนแรงอาชญากรรมเนี่ยก็ยังพบเห็นอยู่ได้ในสังคม เรื่องราวเหล่านี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าทำให้เราเองได้ระวังตัวไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตแม้ว่าจะเป็นพื้นที่ที่เราเองคุ้นเคยก็ตาม สุดท้ายนะครับยังไงคดีนี้ก็ถือว่าเป็นคดีประวัติศาสตร์ที่เราเองได้มาเล่าในบันทึกย้อนเวลา EP ที่ 1 ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับหากชอบคลิปนี้เป็นกำลังใจให้กับเราฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน สวัสดีครับ